ประเทศไทยเป็นผู้ผลิตและส่งออกสินค้าสัตว์น้ำรายใหญ่ของโลก สินค้าสัตว์น้ำที่ทำรายได้เข้าสู่ประเทศมากที่สุดได้แก่ กุ้งจากการเพาะเลี้ยง และปลาทูน่ากระป๋อง อย่างไรก็ตามวัตถุดิบสำหรับการผลิตปลาทูน่ากระป๋อง ได้จากการนำเข้าถึง80%ทำให้สินค้าที่ทำรายได้หลักเข้าประเทศ ยังเป็นกุ้งจากการเพาะเลี้ยง เนื่องจากการผลิต การเลี้ยง การแปรรูป เป็นกิจการที่เกิดขึ้นภายในประเทศเป็นส่วนใหญ่ มีการนำเข้าอาหารสัตว์น้ำหรือวัตถุดิบสำหรับการผลิตอาหารสัตว์น้ำเพียงเล็กน้อย ในแต่ละปีกุ้งนำเงินตราเข้าประเทศหลายหมื่นล้านบาท ในปี 2551 ประเทศไทยส่งออกกุ้ง 300,000 ตัน คิดเป็นมูลค่า 70,364.42 ล้านบาท สำหรับการส่งออกกุ้งในปี 2552 คาดว่าจะอยู่ที่ 340,000 ถึง 350,000 ตัน มูลค่า 2,150 ล้านดอลลาร์สหรัฐ รูปแบบของสินค้ากุ้งมีการพัฒนาให้มีความหลากหลาย ตรงกับความต้องการของผู้บริโภค ไม่ว่าจะเป็นกุ้งสดทั้งตัวแช่เยือกแข็ง กุ้งสดปอกเปลือกแช่เยือกแข็ง กุ้งต้มแช่เยือกแข็ง กุ้งปรุงแต่งเพื่อเพิ่มมูลค่าได้แก่ กุ้งชุบแป้งในรูปแบบต่างๆ ปอเปี๊ยะกุ้ง บาร์บีคิวกุ้ง เกี๊ยวกุ้ง โดยผลิตภัณฑ์เพิ่มมูลค่าได้รับความนิยมอย่างสูงจากผู้บริโภคในต่างประเทศ ตลาดหลักของสินค้ากุ้งได้แก่สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น สหภาพยุโรป ออสเตรเลีย ตะวันออกกลางและเอเชีย จากสภาพการค้าในปัจจุบัน การส่งออกสินค้าเกษตรและอาหารของโลก เน้นและให้ความสำคัญกับเรื่องความปลอดภัยของผู้บริโภคมากขึ้น เนื่องจากผู้บริโภคในประเทศต่างๆทั่วโลก มีความตระหนักถึงอันตรายต่อสุขภาพ จากการบริโภคอาหารที่ไม่สะอาด หรือปนเปื้อนเชื้อโรคและสารพิษ ความปลอดภัยของอาหาร Food Safety จึงเป็นเรื่องที่ได้รับความสนใจอย่างกว้างขวาง การควบคุมความปลอดภัยอาหารตลอดกระบวนการการผลิต หรือ From Farm to Table ตั้งแต่มาตรฐานการผลิตในระดับฟาร์มเช่น COC GAP และมาตรฐานการผลิตในระดับโรงงานเช่น GMP HACCP ยังไม่พอเพียงในการสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้บริโภค เนื่องจากยังขาดเครื่องมือในการเรียกกลับ หรือแยกอาหารที่ไม่ปลอดภัยออกก่อนถึงมือผู้บริโภค ในกรณีที่เกิดข้อบกพร่องที่คาดไม่ถึงในกระบวนการผลิตอาหาร เพื่อประกันความปลอดภัยของอาหารและสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้บริโภค โดยสามารถตรวจสอบเส้นทางของอาหารนั้นๆได้ รวมทั้งเพื่อลดความสูญเสียในการเรียกคืนสินค้าของบริษัทผู้ผลิต ให้เรียกคืนได้อย่างถูกต้อง แม่นยำ และรวดเร็วในปริมาณที่ควรจะเป็น จึงมีการนำระบบการตรวจสอบย้อนกลับ Traceability มาใช้ในอุตสาหกรรมการผลิตอาหารสำหรับประเทศไทยได้มีการนำระบบตรวจสอบย้อนกลับอย่างครบวงจร มาใช้ในอุตสาหกรรมการผลิตสินค้ากุ้งมากว่า 5 ปี ระบบสืบค้นย้อนกลับ Traceability ประกอบด้วยกระบวนการที่สำคัญ 2 กระบวนการคือ กระบวนการติดตาม และกระบวนการสืบค้นย้อนกลับ การติดตาม following คือระบบที่สามารถติดตามได้ว่า สิ่งที่สนใจอยู่นั้นไปอยู่ณที่ใด เช่น ผู้ผลิตอาหารพบว่าวัตถุดิบในการผลิตสินค้าอาหารล็อตหนึ่งมีปัญหา แต่สินค้าได้ถูกส่งไปจำหน่ายเรียบร้อยแล้ว ทางผู้ผลิตจึงมีความจำเป็นต้องมีการเรียกคืนสินค้าที่ผลิตจากวัตถุดิบล็อตที่มีปัญหาคืนมาทั้งหมด ผู้ผลิตต้องติดตามเส้นทางการผลิตและการจัดจำหน่าย เพื่อจะได้ทราบว่าสินค้าที่มีปัญหามีการวางจำหน่ายอยู่ที่ใดบ้าง และสามารถเรียกคืนสินค้าได้อย่างถูกต้อง การดำเนินการดังกล่าว คือการค้นหาปลายทางของสินค้านั่นเอง ในส่วนของการติดตาม กรมประมงกำหนดให้โรงงานผู้แปรรูปกุ้งต้องจัดทำบันทึกการจำหน่ายและการกระจายสินค้า โดยต้องมีข้อมูลชื่อสินค้าจำนวนที่จำหน่าย รหัสการผลิต ชื่อที่อยู่ของผู้ซื้อสินค้า และวันที่จำหน่ายสินค้าเป็นอย่างน้อย การสืบค้นย้อนกลับ tracing คือความสามารถสืบได้ว่า สินค้าที่มีปัญหาผลิตขึ้นเมื่อใด จากสายการผลิตไหน และรับวัตถุดิบมาจากแหล่งใด เพื่อค้นว่าจุดใดที่ก่อให้เกิดปัญหา และจุดที่ก่อให้เกิดปัญหาได้ผลิตสินค้าไปมากน้อยเพียงใด และมีข้อมูลรายละเอียดในขั้นตอนกรรมวิธีการผลิตอย่างไร เพื่อทำการติดตามสินค้าคืนได้อย่างถูกต้อง การดำเนินงานดังกล่าว คือการสืบค้นต้นทางของสินค้า เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการหาปลายทางของสินค้าต่อไป โดยที่ผ่านมาในระบบการเพาะเลี้ยงกุ้ง กรมประมงได้จัดทำระบบการตรวจสอบย้อนกลับ โดยใช้เอกสารที่เรียกว่า หนังสือกำกับการจำหน่ายสัตว์น้ำ หรือ MD Movement Document ซึ่งเป็นเอกสารที่ใช้ใน 4 ขั้นตอนของการผลิตกุ้ง กล่าวคือจากโรงเพาะฟักไปฟาร์มเลี้ยง ไปผู้จัดจำหน่ายกุ้ง และในที่สุดไปยังผู้แปรรูป ส่วนในระบบการแปรรูปกุ้งในโรงงาน กรมประมงกำหนดให้โรงงานต้องจัดทำบันทึก แหล่งที่มาของวัตถุดิบ รวมทั้งสารปรุงแต่งอาหารที่ใช้ในการแปรรูป บันทึกการควบคุมกระบวนการผลิต และจัดทำรหัสสินค้ากำกับผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นที่ผลิตขึ้น
ระบบการตรวจสอบย้อนกลับโดยเฉพาะมาตรการต่างๆที่ประเทศผู้นำเข้าได้กำหนดขึ้นมาให้ผู้ประเทศผู้ส่งออกหรือประเทศผู้ผลิตต้องปฏิบัติตามโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทยนะคะเราได้เป็นผู้ผลิตกุ้งรายใหญ่ที่สุดของโลกเราก็ต้องนำระบบการตรวจสอบมาใช้อย่างจริงจังแล้วก็อย่างต่อเนื่องสำหรับในบทบาทของกรมประมงเองนะคะต่อระบบการตรวจสอบย้อนกลับเนี่ยตรงนี้เองระบบการตรวจสอบย้อนกลับถ้าเรามาดูแล้วเนี่ยจะมีกระบวนการสำคัญอยู่ซึ่ง2กระบวนการด้วยกันนะคะคือกระบวนการที่ว่าตรวจติดตามสินค้ากับกระบวนการที่ว่าตรวจสอบย้อนกลับสำหรับกระบวนการติดตามสินค้ากรมประมงเนี่ยก็ได้กำหนดให้นะคะผู้แปรรูปเนี่ยต้องมีการบันทึกการจำหน่ายสินค้าว่าเขาเนี่ยจำหน่ายสินค้าไปที่ไหนบ้างปริมาณเท่าไหร่
การเก็บบันทึกข้อมูลข้างต้นอาจทำโดยระบบเอกสาร หรือนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ เพื่อลดระยะเวลาในการจัดทำเอกสารก็ได้ ในปัจจุบันเทคโนโลยีที่นำมาใช้ในระบบตรวจสอบย้อนกลับเช่น คอมพิวเตอร์ บาร์โค้ดรหัสแท่ง RFID Radio Frequency Identification เทคโนโลยีการระบุด้วยคลื่นวิทยุ หรือไมโครชิปเก็บรหัสข้อมูลสินค้า
ในแง่ของโรงงานเองนะครับTraceability เป็นระบบที่วันนี้ก็ต้องบอกว่ามีเป็นระบบที่จำเป็น นะครับสำหรับโรงงานโดยเฉพาะ บริษัทที่ ประกอบธุรกิจเรื่องอาหารนะครับ ลูกค้าทั่วโลกนะก็ มีความต้องการนะครับที่จะซื้อสินค้าจากผู้ผลิต ที่มีระบบ traceability ในแง่ของบริษัทเองเนี่ย เราให้ความสำคัญทั้งในและต่างประเทศนะครับลูกค้าเราที่ใช้สินค้าของบริษัทนะครับเช่นของกุ้งที่เรา ขายให้ในประเทศกับต่างประเทศวันนี้เราใช้มาตรฐานเดียวกันนะฮะ
ระบบการสืบค้นย้อนกลับเป็นมาตรการที่ประเทศคู่ค้าสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา สหภาพยุโรป และญี่ปุ่น ได้กำหนดให้เป็นกฎระเบียบในการนำเข้าสินค้า ให้ประเทศผู้ส่งออกต้องนำไปปฏิบัติ ทั้งนี้ประเทศไทย ในฐานะที่เป็นประเทศผู้ส่งออกสินค้าอาหาร และต้องการเป็นครัวของโลก จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเตรียมการให้มีการนำระบบดังกล่าวมาประยุกต์ใช้ในกระบวนการผลิตสินค้าเกษตรและอาหาร เพื่อรองรับสถานการณ์ทางการค้าที่เกิดขึ้นในอนาคต นอกจากนั้น การนำระบบการตรวจสอบย้อนกลับไปประยุกต์ใช้ ยังก่อให้เกิดประโยชน์ทั้งกับผู้ผลิตสินค้าอาหารและผู้บริโภค